HOUSE WHITE บ้านสีขาวนะครับ Lakeside Lodge อ๋อ แล้วคอนโดชี้นี่ฮะ โอ้โรงแรมนี้วิวสวยอยู่ฮะ
小朋友太多了。
ชุดอาหารเช้า อ่ะ
Oh my god！
อ๋อ อันนี้สปาเกตตี้หมูมั่ง
สปาเกตตี้หมู
小水又喝了。
อร่อยไหมคะ
ว้าว
อร่อยอร่อย
ให้ซีซีชิมหน่อย
อืม อร่อย
เร็วๆหน่อยสวัสดีค่ะสวยๆนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆหน่อย
ขนมอาเยอะ
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเนี่ยสวัสดีค่ะอ่ะ สวัสดีค่ะน้องสโนว์วันนี้เรามาทำอะไรคะ
ไม่รู้
มาเที่ยวน้ำตรงนี้หรือเปล่า มีน้ำตรงข้างๆเนี่ยเขื่อน เนี่ยหนูไม่เห็นมากหนูไม่เห็นน้ำเหรอเอาพ่ออุ้มให้นี่ไงเห็นไหม เที่ยวน้ำตรงนี้หรือเปล่า หรือว่ามาทำอะไร
มาทำกินข้าว
มาทำกินข้าว โอเค วันนี้เรามากินข้าวกันนะฮะ กินข้าวที่ตึกนี้กันครับ เป็นทั้งโรงแรมทั้งเป็นร้านอาหารนะฮะ เป็น แน่นอนครับเจียวเขาดูจากแอปนะฮะ แอปร้านอาหารของทางจีนมาครับ บอกว่าที่นี่ก็เปิดได้ยังไม่นานมากครับ แล้วก็คนก็เยอะอยู่ เห็นเขาบอกว่าเป็นอาหาร ต่างประเทศนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าต่างประเทศแบบไหนฮะ เดี๋ยวต้องไปดูกัน แถวนี้จอดรถไม่ได้เลยครับ เนี่ยให้ดูน้ำตรงนี้นิดนึง เนี่ยเมื่อกี้เอารถเข้ามาตรงเนี้ย กลัวตกมากเลยรั้วก็ไม่มีนะฮะ เขาบอกว่าตรงนี้มันไม่ใช่ทางรถเป็นทางคนเดิน เราก็ไม่รู้ก็ต้องไปจอด เมื่อกี้เอารถเข้ามาก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมร้านไม่เปิด เนี่ย HOUSE WHITE ที่จริงเขามี ประตูด้านนู้นด้านนอก นะฮะ HOUSE WHITE บ้านสีขาวนะครับ Lakeside Lodge แถวนี้ก็อยู่ บริเวณ ถือว่าอยู่ในเมือง lijiang ได้อยู่ฮะ ออกมานิดเดียวฮะ ก็ถือว่าเป็นอำเภอเมืองได้อยู่ ถ้าจะเรียกไปอำเภอนะ แถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น โรงแรม หายไปไหนกันหมดเลย อ้าว ผมเดินไม่ทันฮะ เฮ้ย ตายละ หายไปไหนกันหมดเลย <laughs> อ๋อว่าแบบไม่เห็นเมื่อกี้เข้าไปกันหมดแล้ว โอเค
好难受。爸爸，我一听到这首歌，上面就有一个大大的怪，这就是黄色的人。
อ๋อมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นฮะ มีคนอยู่เหรอ อ๋อ <laughs> น้องโนชินี่ฮะ บอกว่ามีคนสีเหลืองๆตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นฮะ อ๋อ อ๋อเป็นโรงแรมนั่นเองนะครับ อุ้ย โอ้เฮ้ยโรงแรมนี้ก็ เป็นแบบแนวแบบ ศิลปินนิดนึงฮะ โอ้ โอ้โรงแรมนี้วิวสวยอยู่ฮะ เห็นอ่างเก็บน้ำ นะครับเมื่อกี้ฮะตรงนั้นอะที่ผมเดินมาเนี่ยผมอยู่ตรงนั้นไงเมื่อกี้ก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไป อ๋อมันต้องเข้ามาจากทางด้านหลังนั่นเอง ที่นี่จะลมเย็นๆหน่อยนะครับสบายมากเลย ปกติถ้าเป็นประเทศไทยจะมีปัญหานิดนึง คือเห็นโล่งๆอย่างนี้แต่ว่าร้อนใช่ไหม แต่ที่นี่อากาศเย็นนะฮะ เมื่อกี้ก็นึกว่าแบบว่าไม่มีคนเลยที่จริงก็มีคนอยู่ ก็มีคนมาเรื่อยๆอยู่ ก็เห็นเจียวบอกเมื่อกี้ตอนแรกเจียวบอกว่าคนเยอะคนเยอะแล้วก็เห็นด้านหน้านู้นปิดประตูก็ปิดอะไรก็ปิดแล้วเมื่อกี้ทางเข้าก็ดูเหมือนแบบ
เป็นที่ที่
ลับที่ลับต้องบอกเรียกที่ลับ
เพราะว่า เขาเป็นโรงแรม
ไม่โรงแรมก็ลับเหมือนกันอันนี้ต้องเรียกว่าแบบว่า
นี่ด้วย
โรงแรมลับร้านอาหารลับได้เลยนะฮะแต่พอเข้ามาแล้วสวย
牛马，
เดี๋ยวมา
牛马。
ช่วงนี้ น้องแซนดี้ฮะ เขาชอบเรียก ทั้งวัวทั้งม้า นะฮะทั้งวัวทั้งม้าเนี่ยเรียกเป็นรวมกันเลย เรียกเป็นอะไรนะจี
牛马，
นิ้วหมานะฮะซึ่งที่จริงเนี่ยเรียกที่นิ้วหมา
牛马。
นิ้วหมานิ้วแปลว่าวัวหมาแปลว่าม้าเนี่ยแหละเขาเรียกรวมกันเลยนะเห็นวัวเห็นม้าเรียกนิ้วหมาอย่างเดียวเลย <laughs> เรียกรวม ตลกมาก
这是
เอ้ยตึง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 
อันนี้มัน ป๊าเมื่อกี้ซีดูว่าอันนี้มันเป็นน้ำ
อ๋อ
แล้วซีมาดู
อ๋อนึกว่าหมายถึงว่าอ๋อตรงนี้มัน
นี่เป็นวู
ขุ่นๆก็นึกว่าเนี่ยมันดูไกลๆเหมือนแบบ ตั้งแต่ตรงนี้ไปเป็นน้ำเห็นไหมฮะ ดูตั้งแต่แบบตรงลานตรงเนี้ยเทเลสตรงเนี้ยนะฮะ เหมือนเป็นน้ำไปเลยไง แต่ที่จริงไม่ใช่แต่คล้ายๆมากจริงๆดูไกลๆอะเมื่อกี้ที่จริงใช่เมื่อกี้ผมก็คิดเหมือนที่จีเหมือนกันแต่เดินเข้ามาแล้วมันไม่ใช่มันเป็นกระจกนะฮะแล้วก็มีตรงนี้คั่นอยู่ เย็นไหมเย็นสบายไหมคะ
เย็นสบาย
เย็นสบายนะฮะน้องสโนว์พูดภาษาไทยจะยังไม่ค่อยชัดนะฮะเย็นสบายฮะ ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ภูเขาหิมะมังกรหยกของเมืองลี่เจียงครับ อันนี้หนูรู้ไหมเลขอะไรคะที่หนูกำลังดูเนี่ยโทษนะเนี่ย
Four
four ภาษาจีนเรียกว่าอะไร
是
ภาษาไทย
1 2 3 4
อ๋อสี่นะโอเคเก่งมากค่ะ ซีซีเนี่ยครับเขาจะพกอะไรเนี่ยสมุดบันทึกของเขามาทุกครั้งเวลาเกือบทุกครั้งดีกว่าถ้าเขาไม่ลืมนะฮะเวลาออกไปเที่ยว ก็ไม่ได้บันทึกอะไรครับเขาก็เอามาเล่นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ เขียนเล่นพวกนี้นะฮะ
ป๊าป๊าชอบไปไหม
อะไรนะคะ
ป๊าป๊าชอบไปไหม
อ๋อมาที่นี่ใช่ไหมสบายดีเย็นสบายดีนะเห็นน้ำด้วยใช่ไหมฮะ อ๋อเมื่อกี้หนูก็ถามป๊าป๊าเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้ป๊าป๊าก็ถามหนู หนูก็ถามป๊าป๊าคืนบ้างใช่ไหม
เดี๋ยวสิทำไมนี่เสร็จก่อนได้ไหม
เอ๊ะ เดี๋ยวโชว์นิดนึงก่อนจีบอกว่าให้ดูนิดนึงก่อน เนี่ยที่เขาทำมาฮะก็วาดนะฮะ เขาก็วาดใช้ปากกาเมจิกวาดครับ วาดมาเรื่อยๆ แต่ไม่ได้เขียนใช่ไหมมีแต่วาดรูปใช่ไหมอันนี้
เดี๋ยวจะเขียน
ยังแต่งอยู่เขียนไหมหรือว่าไม่อยากเขียนในสมุดนี้
แม่ตรงนี้
อ๋อไม่เขียนก็ไม่เขียนไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีตัวหนังสือมีแต่ ที่เขาวาดรูประบายสี
ร้อนจัง
ร้อนนะระวังนะ
刚刚姐姐一把我挤下去的时候就，
หนูทำไมไม่นั่งลง ไหนหนูมาให้อันนี้ อ่ะอันนี้เป็นมา
这是什么？
อันนี้อะไรครับซีซี
哎呀，
อันนี้คุ้มนี่หนู
ไม่รู้อ่ะ
ชาเหรอหรือว่านม
ลองชิมดู คูเนี่ย
ไม่รู้ชานมอ่ะ
ชานมเหรอซีเจไอเจียวชานมเหรอ
ใช่
อ๋อ นี่เป็นชานมนะครับ
น่าอร่อย
小红书你看破了都。
เดี๋ยวผมต้องอัญเชิญแจกันนี้ไปไว้โต๊ะนู้นก่อนฮะ เพราะว่า <laughs> เด็ก3คนเดี๋ยวแตกแน่
มันนั่ง
โอเคฮะ เมื่อกี้ชิมสลัดแล้วก็อร่อยดี นะครับ
จะเก็บมาไหม
เดี๋ยวเรา
ให้มาเอาวางตรงนี้
เทน้ำไปทั้งหมดเลยแล้วกัน
是กินไม่เป็นมาก
ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ไม่เผ็ด น้ำไม่เผ็ด
ไม่เคย
สลัด
对对，而且小朋友会把它，小朋友太多了，
อันนี้อะไรกะหรี่ไก่
เดี๋ยวจะแบ่งให้
กะหรี่ไก่เหรอเนี่ย
哇！
หนูจะกินอันนี้ใช่
เจียว
咖喱蛋，
ค่ะ
แล้วนี้สปาเกตตี้
หนูจะกินบะหมี่ไหมอ่ะอยู่นี่
อันนี้สปาเกตตี้หมูมั่ง
สปาเกตตี้หมู
小雪又泼了。刚刚
อ่ะหนูกินไม่เลย
ต้องขอจานแบ่งมาให้เด็ก ต้องเป็นจานกระดาษด้วยฮะ
要。
ไม่งั้น <laughs> แตกหมด
ไม่งั้นแต่แน่
爸爸刚刚姐姐又摇了一个 A 加海苔。
ยังมีอีกจานหนึ่งนะ มันจานมันใหญ่
我就说这是海苔，
สองคนนี้แย่งกันกินเลอะเทอะหมดเลย
อันนี้ 薯条，
เนี่ยคนนี้ก็กินเลอะเทอะมากเลย
ไอ้เป็น
อันนี้ก็เลอะเทอะ
อันนั้น 薯条。
เลอะเทอะกันทั้งสามฮะ เป็นปกติเนาะปกตินะฮะ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะเก่งมา
สวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งเก่งมาก
这个味道有点像
ก
ซีซีบอกว่า พวกเฟรนช์ฟรายนี่รสชาติเหมือนอะไรนะคะ
那个章鱼小丸子。
จางหยีเสี่ยวหวานจือ ก็คือที่จริงแล้วคนไทยรู้จักในชื่อของ ทาโกยากิฮะที่ซีซีพูดเมื่อกี้เป็นภาษาจีนนะฮะ ทาโกยากิเขาบอกว่ารสชาติเหมือนทาโกยากิครับตัวนี้ เพราะว่ามันมีเส้นสาหร่ายมีอะไรด้วย
อร่อยไหม
รสชาติยังไง
อืม อ่ะให้ซีซีชิมหน่อย
อืม อร่อย
ชิมหน่อย
เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวอร่อย
ให้หนูชิมได้เลยอ่ะ
ได้
ซีซีจะชิม
หนูกินของหนูปะ
ทำไก่ด้วย ไข่ ตั้ง
อร่อยไหมคะ
ไข่ ว้าว
อร่อยอร่อย
แต่ประตู อันนี้มันเล็กจัง แต่ประตูอันนี้เล็กจัง
อืม อืม
妈妈，牛奶呀！
ไหน 起了哈，我排出去了。
妈妈，我要那个。妈妈，我要
好的。
นี่คืออะไร
那个。
อืมก็คือชุด
set breakfast เปล่า ชุดอาหารเช้าเหรอ
อเมริกา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันเลย
อันนี้อะไรอีกคะ
牛奶，酸奶，โยเกิร์ต
โซนไหน โยเกิร์ตเหรออ๋อนี่เป็นโยเกิร์ตนะฮะ โยเกิร์ตแบบหวานหรือว่าแบบ หวานนิดนึงไหมคะ หรือว่าไม่ค่อยหวาน
ไม่ค่อยหวาน
อ่าโอเค เป็นอะไรยอยักษ์เขี้ยวใหญ่เหรอ
ยักษ์
ยักษ์โอเค
ไม่ผูกเพียวเหรอ
ทุกที
พูดส
ทุกทีเวลา
ิ
หนูอ้วนไหม
<laughs> อ๋อโอเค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 ค่ะก็อีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมีคลิปแบบนี้ทุก
เสาร์อาทิตย์ถ่ายหนู
ๆ โอเค ครับ เจอกันทุกสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมสอนเรื่องธุรกิจออนไลน์ขายของออนไลน์หาเงินออนไลน์พวกนี้นะครับติดตามกันได้ทุกวันครับสำหรับวันนี้ ก่อนจะจบครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ
ตัวไอ
200กว่าคลิปแล้วกดตัว i ได้เลยครับครับบ๊ายบายครับ